แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวรถแทรกเตอร์ TAFE แปดพันห้าร้อยสอง ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อย่อยและเริ่มต้นด้วย ยินดีต้อนรับกลับมา ตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก TAFE นั่นคือ TAFE แปดพันห้าร้อยสอง ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้เป็นหนึ่งในแทรกเตอร์ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การเกษตรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความทนทานสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในราคาที่เข้าถึงได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ TAFE แปดพันห้าร้อยสอง ปี สองพันยี่สิบหก กันก่อนตัวรถยังคงใช้สไตล์เรียบง่ายแต่บึกบึนตามแบบฉบับของ TAFE โครงสร้างตัวถังแข็งแรงใช้วัสดุเหล็กคุณภาพสูงเพื่อทนต่อการใช้งานหนักในระยะยาว มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในช่วงกลางคืนหรือสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจฝากระโปรงหน้าออกแบบใหม่ให้เปิดง่ายขึ้นเพื่อการตรวจเช็คเครื่องยนต์ได้สะดวกขึ้น ล้อหน้าและล้อหลังมีขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยเพิ่มการทรงตัวและความสามารถในการยึดเกาะพื้นดินได้ดียิ่งขึ้น ภายในห้องคนขับของ TAFE แปดพันห้าร้อยสอง ก็ถือว่าได้รับการปรับปรุงที่น่าสนใจ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้สบายมากขึ้น สามารถปรับระดับได้รองรับการใช้งานในระยะเวลานานโดยไม่ปวดหลัง แผงควบคุมถูกวางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายพร้อมหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลต่างๆอย่างชัดเจน เช่นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นและระดับน้ำมันโดยรวมถือว่าใช้งานง่ายเหมาะสำหรับทั้งเกษตรกรมือใหม่และมืออาชีพ ในด้านของสมรรถนะ TAFE แปดพันห้าร้อยสอง ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบขนาด แปดสิบห้า แรงม้าที่สามารถรองรับงานหนักได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการไถนาหว่านเมล็ดหรือการขนส่งในฟาร์มระบบเกียร์แบบซิงโครเมชให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลขึ้น มีทั้งเกียร์เดินหน้าและถอยหลังหลายระดับพร้อมระบบพวงมาลัย power ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ ระบบเบรกแบบดิสออยให้ความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในพื้นที่ลาดชัน ด้านการใช้น้ำมันก็ถือว่าทำได้ดี ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในขณะทำงานหนัก ช่วยให้ประหยัดต้นทุนในระยะยาว และยังปล่อยไอเสียน้อยลงรองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมยุคใหม่ได้อย่างดีสำหรับราคาของ TAFE แปดพันห้าร้อยสอง ปี สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการนำเข้าแต่โดยประมาณจะอยู่ที่ราวๆ เก้าแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและคุณภาพที่ได้ โดยสรุปแล้ว TAFE แปดพันห้าร้อยสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถแทรกเตอร์ที่เหมาะกับเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันและราคาจับต้องได้ ถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์คู่ใจไว้ใช้ในไร่หรือฟาร์มของคุณ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าคุณต้องการให้เพิ่มเสียงพากย์เพลงประกอบ หรือทำเป็นสไตล์สารคดี บล็อกเกอร์ผสมภาพจริง บอกผม